คุณผู้ชมคะการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นในปัจจุบันนะคะส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องหาตลาดที่กว้างมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในต่างประเทศนะคะตรงนี้แหละค่ะถึงเป็นบทบาทและก็หน้าที่ของกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ซึ่งวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมมาร่วมพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณอภิรดีตันตราภรณ์ถึงแนวทางและทิศทางในการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงพาณิชย์ ยี่สิบ ปีค่ะ ท่านรัฐมนตรีคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่นะคะว่ากระทรวงพาณิชย์เองก็ถือว่าเป็นกระทรวงที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศคำถามแรกเลยก็คงจะหนีไม่พ้นทิศทางแล้วก็นโยบายของกระทรวงพาณิชย์นะคะว่าได้มีการวางแผนยุทธศาสตร์ยังไงนะคะให้สอดคล้องไปกับร่างยุทธศาสตร์พัฒนาประเทศ ยี่สิบ ปีค่ะท่าน
เรื่องแรกก็คงต้องเป็นการเรื่องสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนเกษตรกร ประเทศไทยเรายังไงก็ตามก็ยังเป็นประเทศเกษตร
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดแข็งของประเทศไทย เราจึงต้องมีการจัดตั้งสถาบันนะคะ นวัตกรรมการเกษตรขึ้น ซึ่งทางคณะรัฐมนตรีก็เพิ่งมีมติอนุมัติไปเมื่อเร็วๆนี้นะคะ แล้วเราหวังว่าสถาบันนี้แหละจะเป็นหัวใจที่ผลักดันขับเคลื่อน ส่วนที่สองที่เราคิดว่าเป็นอนาคตของประเทศไทยเลยนี่คือเรื่องความคิดสร้างสรรค์ของประเทศไทยเรามีเยอะมากนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นประมาณ แปด สาขานะคะ ที่เราจะทำ ก็เริ่มจาก
ค่ะ
Health Spa แน่นอนนะคะ เรื่องสุขภาพอนามัย เรื่อง Services เนี่ยเป็นมูลค่าใน จี ดี พี ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะฉะนั้นที่สำคัญก็คือคงต้องพัฒนาเรื่องของการคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญา
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะท่าน
ซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงของกระทรวงพาณิชย์อยู่แล้วด้วย
เขาบอกว่าก้าวแรกเนี่ยเป็นก้าวที่สำคัญท่านมีการวางนโยบายยังไงให้ไปสู่เป้าหมายตรงนั้นได้คะ
ค่ะ เราก็มีการไปพัฒนาตลาดและยกระดับให้ไปสู่ตลาดที่ใครมาเที่ยวก็ต้องไป สองก็คือเรื่องของราคาสินค้า เราจะต้องมีเครือข่ายของผู้ค้าปลีกค้าส่งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอค่ะ
ก็เปิดเวทีสำหรับคนรุ่นใหม่เข้ามาช่วยพัฒนาประเทศด้วยนะคะเท่าที่ได้ฟังท่านวันนี้มีความชัดเจนมากเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติมาร่วมคุยแล้วก็อธิบายถึงภาพรวมในเรื่องของกระทรวงพาณิชย์ถึงทิศทางและนโยบายในการที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศไทยนะคะวันนี้ขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
ค่ะเราก็ได้รับฟังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้พูดถึงแผนยุทธศาสตร์และทิศทางการค้าระหว่างประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี ที เอ็น ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีค่ะ
ขับเคลื่อนการเจรจาการค้าเชิงรุกเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศ